Can come together, overcome all these obstacles together. I mean, we have our differences, but we work our way through it and we overcome it with a lot of patience, a lot of understandings, and love. And that's what I love about her because she's always there beside me whenever I need support, whenever I'm stressed out, whenever maybe I feel a little bit down in my life. She's always there giving me hope, smiling the way she does all the time, and just be there with me with no questions.

แล้ววันหนึ่งฟังก็ได้มาเจอคุณเจสันที่เขาไม่ได้ห่วงแล้วก็เขาก็ไม่ได้รักแค่ตัวของเรานะคะรวมไปถึงครอบครัวในทุกๆคนแล้วก็ความเอาใจใส่ของเขาในทุกๆรายละเอียดฟังก็มั่นใจค่ะว่าความเอาใจใส่ของเจสันความรักแล้วก็ความสมั่งเสมอของเจสันค่ะจะประครับประคองแล้วก็ เดินต่อไปด้วยกันได้ยังมีความสุขไปตลอดชีวิตค่ะแล้วก็ไม่เคยสงสัยหรือว่าไม่แน่ใจเลยสักครั้งเดียวที่จะเดินต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันไปตลอดชีวิตค่ะ